จะบอกว่าตอนนี้มันอีลุงตุงนางมันอะไรเต็มไปหมดเลยแปลงร่างเสร็จก็คือแบบของเยอะมากเลยอะ มาเดี๋ยววันนี้พุตานจะพาเที่ยว เธอเนาะเข้ามาใกล้ๆหน่อย เหมือนรักกันท่านให้อีกทีสิ ทีสิ จะบอกว่าที่นี่ก็คือมันก็จะมีแบบรอยเผารอยพม่าเข้ามาสู้รบกับเมืองไทยเนาะ
ไปแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถูกวัดแล้ว ตะกี้เราไปวัดใหญ่ชัยมงคลมา
ใช่
แล้วมันไม่มีแต่งชุดไทย แต่ตอนนี้ก็คือใครดูบ้างพรหมลิขิตอเจ้า เขาเอามารีเมคใหม่หลังจากที่เขาทำเรื่องอะไรวะจำไม่ได้อีกละบุพเพสันนิวาสมา
บุพเพ
5-6 ปีแล้ว ก็คือตอนนี้เขากลับมาทำพรหมลิขิตใช่ปะก็เลยอยากมาแต่งชุดไทยหน่อย อยากไปวัดใหญ่ชัยมงคลไม่มี มันต้องมาวัดชัยวัฒนารามใช่ปะ
ใช่วัดชัยวัฒนาราม
ก็ตอนแรกถามเพื่อนว่ามึงแต่งชุดไทยวัดไหนวะอ๋อวัดชัยวัดชัยนึกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลเอาไม่ใช่วัดชัยวัฒนาราม แล้วมันจะมีแบบว่าร้านแต่งชุดไทยอะเยอะมาก
อ๋อนี่ไงเจ๊อ้วนเจ๊อ้วน
หน้าวัด ซึ่งการเลือกนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่าตะกี้ที่จอดรถไม่มี แล้วเราต้องไปจอดรถที่จอดรถที่เขาแบบว่ามีคนมาดีลอะเนาะ
ใช่
มีคนมาดีว่าจอดรถตรงนี้ก็คือให้มาเช่าชุดที่ตรงนี้
เธอจอดฟรีไง
ก็คือร้านเจ๊อ้วน เดี๋ยวตอนนี้เราเลือกสีสบายก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวโผล่กันมาดูอีกทีนึงนะคะว่าพุตานจะแปลงร่างเป็นอะไรยังไงบ้าง
นี่เหรอ
หุยพาคนเขามาใส่ชุดไทยนะคะ ผู้ชายก็มีชุดไทยใส่เหมือนกันหุยใส่สีม่วงคู่กัน
ประเด็นคือใส่ได้ไหมงั้น
เฮ้ยเขาว่าน่าจะได้นะมันใหญ่มาก
คือแค่คิดไปเองว่ามันใหญ่
มันใหญ่ แล้วก็ค่าเช่าก็คือ200เท่านั้น
อ่ะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเข้าข้างในทีนี้ต้องซื้อบัตร จะบอกว่าตอนนี้มันอีลุงตุงนางมันอะไรเต็มไปหมดเลยแปลงร่างเสร็จก็คือแบบของเยอะมากเลยอะ คนยังไงคนไทย10 บาท2 คนก็คือ20 บาท เดี๋ยวเราเข้าแถวก่อนแถวตรงเนี้ย คนไทยคนละ10 บาทนะคะ ไม่เห็นชาวต่างชาติทันที2 คน ได้แล้วไป เราเป็นคนไทยนะคะ ต้องซื้อบัตรเข้าด้วยคนละ10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติอะคนละ50เท่านั้น ตรงนี้สวยมากอะ มาเดี๋ยววันนี้พุตานจะพาเที่ยว วันนี้ที่เป้มานะคะ มันเป็นวันเสาร์คนก็เลยจะเยอะนิดนึงบวกกับเป็นวันหยุดยาวด้วยนะคะร้านเช่าชุดนะคะเขาบอกว่าทุกวันนี้ก็คือคนเยอะทุกวันเลยแล้วคนที่มาเช่าชุดไทยอ่ะก็คือแบบเยอะมากเป้ก็เลยถามว่าถึงแบบ100-200เจ้าไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้นับแต่ว่าน่าจะเกินแบบเฮ้ย ธุรกิจการเช่าชุดไทยนี่คือเลิศเด้อชุดละ200 บาทแต่ถ้าสมมติว่าแบบเพื่อนเป้มาเจอชุดละ300อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกร้านนิดนึงแต่ว่าร้านเป้ก็คือร้านที่ถ่ายรูปไปให้ดูแล้วแหละว่าเป็นร้านนั้นนะคะให้มาร้านนั้นบริการดีมาก เดินเยอะๆเริ่มหายใจไม่ออก อย่างจัมโบ้อย่างเงี้ยตัวใหญ่มากเป็นผู้ชายหนักเท่าไหร่คะ
111ครับ
111ก็มีชุดนะคะ อกจัมโบ้ก็คือ
50
48อ่ะอก50อ่ะก็ยังมีชุดอย่างเป้ก็มีชุดที่เข้ากันเลยดูสิ เป็นการะเกดของอเจ้านี่มันช่างเหนื่อยจริงๆ
น่าเศร้า
ของก็ต้องแบกกล้องก็ต้องจัดที่เหมือนสมัยนี้นี่มันเป็นอย่างนี้หมดแล้วล่ะ
ข้ามยุคข้ามสมัยไปหมดแล้ว
<laughs> บรรยากาศมันคือดีแท้แต่ว่าตอนนี้มันแบบมันค่อนข้างร้อนนะคะไม่รู้ว่าเหงื่อคือไหลแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยยิ่งใส่เสื้อแขนยาวก็คือไปกันใหญ่มันไม่มีแดดเลยจำแต่มันก็อบ
ร้อน
ชื้นๆนิดนึงมันเหมือนบรรยากาศที่แบบฝนกำลังจะตกแต่เพื่อนๆก็คือบรรยากาศอ่ะมันดีมากมันแบบมันย้อนยุคมากๆเนาะ
อืม เออ ก็มันก็เหมือนสมัยก่อนเลยอะเพราะว่าคนก็แต่งตัวเป็นชุดไทย
คนใส่ชุดไทยเยอะมากสีที่เขาบอกว่าฮอตฮิตที่จะมาใส่ที่นี่นะคะคือสีแดงการะเกดร้ายๆสีม่วงกับสีชมพู แต่ตะกี้เห็นคนใส่ตามหาสีขาวกับสีเทาก็เยอะอยู่นะ ซึ่งร้านก็คือหมดแล้วอ่ะสีขาวสีเทาคือไปตั้งแต่หัววันแล้ว
อืม อืมแล้วเขาไม่คิดจะกลับมาเปลี่ยนคืนกันเหรอ
เขาบอกว่าใส่ได้ถึง4 ทุ่มเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
ใช่ 200
มัน จะใส่อย่างเงี้ยไปจน4 ทุ่มเลยเหรอ
เดินไปดูมุมอื่นดีกว่า
ไป
เธอเนาะเข้ามาใกล้ๆหน่อย เหมือนรักกันไม่ค่ะ
บ้าแล้วเดินยังไงคนปกติที่มันเดินอย่างนี้เลยเหรอ
เดินอย่างนี้ เดินแบบคนรักกันอะต้องมีเพลงด้วยเธอเนาะเธอก็มีกันยิ่ง
บ้า
ใจ
บ้าไปแล้ว คนอะไรมันเดินสองมือวะ Do not claim up.
คลามจ้ะอ่านใหม่ดิ
Do not climb up.
Do not claim up
Claim up.
เขาต้องไปนั่งถ่ายรูปกันอย่างนั้น ไป ดี
คนสมัยก่อนไม่มีรองพื้นหรอกนะ
แล้วเขาต้องเขินเดี๋ยวถ้า
น้องการะเกดผมบนหน้า
อุ้ยพี่หมื่นแต่เนื้อต้องตัวกันไม่ดีนะคะทานให้อีกทีสิโอ๊ย ทีสิโอ๊ย ทีสิโอ๊ย ดูผมยุ่งเลยอันนี้บทละครหรือชีวิตจริง
ชีวิตจริงต้องใช้ชีวิตจริงดิ
ชีวิตจริงเหมือนจะกลับกันนะคะ ยังไม่ได้รูปเลยอ่ะ
รูปอะไร
รูปถ่ายคู่กัน
เขาเหมือนเจ้านายยัง
เหมือนเจ้านายแต่ถือของเยอะๆก็คือไม่ใช่
อ้าวเหรอ
<laughs> ยังทาสบอกเลย เขาบอกว่า นอกจากวัดนี้แล้วอ่ะเขาก็คือแบบนิยมไปวัดพุทธไทยสวรรค์
ก็ที่ขับผ่านมา
ฉันถามว่ามันสวยเหรอเขาบอกใกล้
<laughs>
เขาบอกใกล้ใกล้จริง
เออ ขอบคุณ
อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยอ่ะถ้าสมมติมาตอนกลางคืนแล้วเจอการะเกดตัวจริงทำไง
ทำไมครับ เขาที่เขามาถ่ายไง
เฮ้ยเขามาขายที่นี่เหรอ
เขามาถ่ายนี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไอตอนฉากนั้นน่ะ
ฉากนี้ปะเนี่ย
ฉากแบบไอ้บุ๊บบับบุ๊บบับอะ
หุย ประตูตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ดิเขาต้องคาตูนู่นดิ
ประตูตรงนี้ที่แบบว่าเห็นการะเกดตัวหายอ่ะใช่ปะ
มันก็ที่เขาเอาไฟซ่อนๆไว้แล้วก็แบบบึ้งบังบึ้งบังขึ้นมาก็ได้ไงก็ตรงอย่างเงี้ย
ตรงไหน
มันมีทางดินเข้าอย่างเงี้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ปะล่ะ
อุ้ยอยากได้ฉากเดิน
ล้มไปเลย ล้มไป ไอ้ที่แบบเวลาเป็นฉากแบบเดินข้ามภพข้ามชาติ
ก็คือเธอว่าตรงนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
เธอแล้วสรุปนะถ้าไป search แล้วคือแบบว่าไม่ได้ถ่ายที่นี่ก็คือหน้าแตกค่ะหน้าแตกทั้งหมด
ก็ไม่รู้ไง
อ๋ออันนี้คือสมมุติใช่ปะแต่กำลังอินในละครอยู่
แล้วเขาทำประตูไว้ทำไมเนี่ยอ๋อเขาปิดไว้
นี่ไงประตูทะลุมิติที่อยู่ดีๆอ่ะเดี๋ยวการะเกดจะออกมา ฉันมาอยู่โลกนี้ได้ยังไง
กลับไปกลับไปเลย
ฉันมาอยู่โลกนี้ได้ยังไงเนี่ยฉันรู้สึก
อปฏิเทปฏิเทเทนาไร้วิญญาณไง
งงมึนหัวไปหมดท่านหมื่นคะ
นี่จ้ะ
เวลานี้ก็ล่วงเลยมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว
แล้ว
เราก็รู้จักกันมานานพอสมควรฉันว่ามันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราควรจะเป็นครอบครัวเดียวกันได้หรือไม่เจ้าคะ
ได้ครับ
จะบอกว่าที่นี่ก็คือมันก็จะมีแบบพวก
มาแล้ว
รอยเผารอยที่แบบว่า พม่าเขามาสู้รบกับเมืองไทยเนาะตอนนั้นเขายึดกรุงศรีอยุธยามันก็เลยจะเป็นรอยแบบเหมือนรอยสงครามลงอ่ะเพราะว่าสงครามลงจริงแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็เสียกรุงไปนะคะ แต่ก็ยังจะเห็นเนี่ยร่องรอยการเขาเรียกว่าอะไรอะสงครามอยู่
อืม
แล้วก็ที่เนี่ยเขามีแบบแต่งตัวเหมือนเป็นทหารด้วยนะโคตรเท่เลย อันนี้นะจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคน
เมื่อกี้มันเยอะกว่าตอนที่เรามาประมาณเท่าหนึ่งเลยนะเนี่ย
แสดงว่าตะกี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเขาก็เลยไม่กล้ามาปะ
เออน่าจะ
อุ้ยมีคนสูงอายุใส่ชุดไทยด้วยอ่ะคนสูงอายุก็ใส่ชุดไทยนะที่เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องแบบเป็นหนุ่มๆสาวๆเด็ก
เออ เขาเป็นขุนช้าง
ๆสังเกตอะไรปะ
อะไรครับ
ไม่มีใครใส่แขนยาวแบบเขา
เออเขาร้อนไง
<laughs> ร้อนจริง ทุกคนตอนนี้ก็คือเราพาเดินกันครบรอบแล้วนะคะได้หลายคอนเทนต์มากแต่ว่าที่เนี่ยก็คือพระปรางมันก็จะแบบมีอยู่อันเดียวใหญ่ๆเนาะ
อันเดียวตรงกลาง
ใช่มันก็เลยจะเดินง่ายรอบหนึ่งก็คือแป๊บเดียวครบอะถ้าตั้งใจเดินจริงๆ5 นาทีก็ครบแต่ว่า pain point ของที่นี่ก็คือต้องใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปเนาะก็เลย
ให้มันเข้ากันกับบรรยากาศ
นั่นแหละก็เลยแบบเอ้าใช้เวลาอยู่ที่นี่นานเหมือนกันจนตอนแรกอะฝนจะตกตอนนี้พอแดดออกปุ๊บก็เลยต้องรีบอพยพแล้วก็เลยจะจบคลิปกันเท่านี้เลยแหละทุกคน
ไม่ใช่ว่าฝนจะตกนะมันตกแล้วตอนเราแต่งตัว
เอาเหรอ
ตกไปแล้วตอนที่เธอแต่งตัว
เราแต่งตัวนานไหม
ใช่ ประมาณครึ่งชั่วโมง
คือไม่รู้เลยว่านานไหมเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะคะอยากจะให้ติดตามมากเรายังอยู่ที่อยุธยากันใครที่อยากจะมาเที่ยวอยุธยานะคะห้ามพลาดจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์กันใครอยากไปเที่ยวสวนสัตว์อยุธยาที่ แปลกใหม่นะคะยังไม่เคยไป
เขาบอกว่าเปิดใหม่ว่างั้น
ก็ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเลยสำหรับวันนี้
กุ้งกิ้ง
อเจ้านะคะน้องพุตานกับพี่คุณช้างลากันไปก่อนบ๊าย